สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าน่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะ อาจจะสะเทือนวงการกฎหมายบ้านเราได้เลย คือตอนนี้กำลังมีการพูดคุยถึงแนวคิดเรื่องการปรับเปลี่ยนระบบอบรม แล้วก็การออกใบอนุญาตทนายความค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสภาทนายความเขาเป็นผู้ดูแลหลักอยู่ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็มาจากบทความหนึ่งค่ะ ที่เขาแสดงความกังวลเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ โดยเฉพาะเรื่องการจะตั้งเอ่อที่เรียกว่าสภานิติศึกษาแห่งชาติขึ้นมา
ครับ เรื่องนี้จริง ๆ ก็มีที่มาที่ไปนะครับ ย้อนไปสักเอ่อประมาณสองปีก่อนได้ ตอนนั้นคณะกรรมการการอุดมศึกษา หรือกกอเนี่ยเขาได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ก็เพื่อศึกษาแนวทางนี้แหละครับ เรื่องการจัดตั้งสภานิติศึกษาแห่งชาติ ซึ่งบางคนก็มองว่าอาจจะเป็นเหมือนเออองค์กรกลางที่จะมาดูแลภาพรวมการศึกษากฎหมายในอนาคต
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเรามาลองแกะดูรายละเอียดกันหน่อยดีไหมคะ ว่าข้อเสนอที่ว่าเนี่ยที่ทำให้เกิดความกังวล มันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับ ประเด็นหลักๆ เลยนะครับที่บทความต้นทางเขาชี้ให้เห็น ก็คือมีแนวคิดเสนอให้ปรับวิธีการสอบ แล้วก็อบรม เพื่อขอรับใบอนุญาตทนายความ โดยอาจจะเอ่อนำไปรวมกับหลักสูตรของเนติบัณฑิตยสภา แล้วก็ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ไปขึ้นตรงกับสภานิติศึกษาแห่งชาติ ที่อาจจะตั้งขึ้นใหม่ ผลก็คือว่าใครที่ผ่านการอบรมตามแนวทางใหม่นี้ ก็จะสามารถขอใบอนุญาตเป็นทนายความได้เลยครับ
โห ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่แบบว่าใหญ่มากเลยนะคะ นั่นหมายความว่าบทบาทของสภาทนายความ ที่เขาทำหน้าที่ตามพรบทนายความ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาตลอด ดูแลมาตรฐานวิชาชีพมาตลอดเนี่ยเอ่ออาจจะถูกลดทอนหรือว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญความกังวลที่ผู้เขียนบทความเขาสะท้อนออกมาเลย คือเขามองว่ามันเป็นการเอ่อเหมือนก้าวล่วงเข้ามาในขอบเขตอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของสภาทนายความ ในบทความเขาย้ำนะครับว่าวิชาชีพทนายความเนี่ยมันมีมาตรฐาน มีกระบวนการเฉพาะของมันอยู่แล้ว ซึ่งก็กำกับดูแลโดยผู้มีประสบการณ์ผ่านทางสภาทนายความ เขามีการอ้างคำพูดที่น่าสนใจด้วยนะครับ ประมาณว่าไม่มีที่ไหนจะเข้าใจทนายความได้ดีไปกว่าสภาทนายความ ซึ่งประเด็นที่บทความชี้เห็นชัดๆเลยก็คือ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพนะ แต่มันเป็นการเอ่อปะทะกันของแนวคิด ระหว่างมาตรฐานกลางจากส่วนกลาง กับความเชี่ยวชาญเฉพาะทางขององค์กรวิชาชีพเดิม ซึ่งจริง ๆ มันก็สะท้อนความตึงเครียดที่อาจจะพบในวงการวิชาชีพอื่นๆ ได้เหมือนกันนะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ เรื่องความกังวลในการรักษามาตรฐานแล้วก็ความเป็นอิสระของวิชาชีพ แต่ถ้าเออลองมองอีกมุมหนึ่งล่ะคะ มีเหตุผลหรือข้อดีอะไรที่สนับสนุนแนวคิดการรวมศูนย์นี้บ้างไหมคะ เช่นอาจจะช่วยยกระดับมาตรฐานให้มันเท่ากันทั่วประเทศ หรือแก้ปัญหาบางอย่างที่ระบบเดิมอาจจะมีอยู่ แล้วเรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบไปถึงคนนอกวงการหรือว่าสังคมโดยรวมยังไงได้บ้างคะ
คือในบทความที่เราดูกันเนี่ยเขาไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องข้อดีของการรวมศูนย์ไว้มากนักนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ความกังวลซะมากกว่า แต่ว่าประเด็นนี้จริง ๆ แล้วมันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น คือเรื่องการปฏิรูปการศึกษา กฎหมาย แล้วก็การเข้าสู่วิชาชีพในบ้านเรา ซึ่งแน่นอนว่ามันเกี่ยวพันโดยตรงกับคุณภาพมาตรฐานของผู้ที่จะมาทำหน้าที่สำคัญสำคัญในกระบวนการยุติธรรม การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการกำกับดูแลแบบนี้เอ่อมันอาจจะส่งผลต่อทิศทาง หรือแม้กระทั่งคุณภาพหรือจำนวนนักกฎหมายในอนาคตได้เลยนะครับ นี่คือจุดที่สังคมโดยรวมอาจจะได้รับผลกระทบ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ผู้เขียนบทความเขาก็เลยเรียกร้องให้มีการทบทวนข้อเสนอนี้ ให้รอบด้านมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ต้องรับฟังเสียงจากผู้ประกอบวิชาชีพทนายความโดยตรงอย่างจริงจังด้วยครับ
ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ ตอนนี้มีแนวคิดที่จะรวมศูนย์การอบรมการออกใบอนุญาตทนายความ ไปอยู่ภายใต้โครงสร้างใหม่ ซึ่งก็จุดประเด็นความกังวลว่าจะกระทบกับบทบาทอำนาจหน้าที่เดิมของสภาทนายความโดยตรงเลย
ใช่ครับ และคำถามสำคัญที่เรื่องนี้มันชวนให้เราคิดต่อก็คือว่า การปฏิรูปใด ๆ ก็ตามเนี่ย มันจะสร้างสมดุลที่เหมาะสมได้อย่างไร ระหว่างความพยายามที่จะสร้างมาตรฐานกลางให้เป็นหนึ่งเดียว กับการเคารพความเชี่ยวชาญ ความเข้าใจในบริบทเฉพาะขององค์กรวิชาชีพเดิม อย่างเช่น สภาทนายความ เพื่อให้ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันออกมาเป็นประโยชน์ ไม่ใช่แค่กับตัววิชาชีพเอง แต่ยังส่งผลดีต่อสังคม แล้วก็กระบวนการยุติธรรมโดยรวมด้วย อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่คงต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ